กินได้นะ ใช่ เป็นภาพสวยๆตลอดวิดีโอที่ผ่านมา แต่เบื้องหลังนี่เป็นไงครับ เป็นขาว
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยนะครับผม เราก็ได้มาเจอกับเห็ดชนิดนี้นะฮะเห็ดปวกนะฮะ เห็ดอย่างอื่นก็จะเป็นเห็ดละโงกนะฮะ อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว <laughs> มาเดี๋ยวให้เต้ช่วย ช่วยแบกไม้เท้า <laughs> ยางนี่เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับผมนะพอได้เจออะไรบางอย่างนะเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ๆได้ชมนะ
นู่นเจอไหม ตัวยำไม่เคยพูดอะ
ก็บอกตาทำเป็น
อ๋อ
นี่นะ
เออช้อนไปดูดลืมว่าเปล่าหน่อยหรือเปล่า
หิวข้าวจะกินไก่ใช่ไหม
บรรยากาศดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะครับผม
จิบกาแฟ
โอ้โหจิบกาแฟยามเช้าเนี่ย
นั่งรอพระอาทิตย์
เช้าอ่ะ
นั่งรอพระ
เมื่อคืนฝันดีไหม <laughs> ไม่พูดไม่จาสักแอะ มันเป็นอะไรเกิดนะยิ้มยิ้มอย่างเดียว อ่ะอย่างน้อยก็ยิ้มให้ก็พอแล้วใช่ไหมแม่
ใช่
อย่าไปคิดสั้นเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านนะ วันนี้เนี่ยพบกับผมน้องเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับผม ก็ วันนี้ได้เข้ามายังป่านะครับ แล้วก็มากันหลาย ท่านมากๆเลยนะครับ ประมาณสิบกว่าคนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ย จะพาพี่ๆไป รับชมภาพบรรยากาศที่ผาดำนะฮะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราไปกันบ่อยครั้งนะฮะ ในสำหรับปีนี้ก็จะเป็น รอบแรกของผมเนาะที่จะพาพี่เนี่ยขึ้นไปชมภาพบรรยากาศข้างบน โอเคครับ เดินทางกันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวดูโล เจ้า
ท่านเต้ครับ อันนี้คืออะไร
เป็นเห็ดละโงนะ ซึ่งเป็นเห็ดที่ ขามันเนี่ยจะโพรงนะเนี่ยจะมีรูดูดีๆกินได้มันจะกรอบ
ๆกินได้ปะ
ถ้าได้สักสิบดอกนี่พอดีต้มยำเลยนะ
เดี๋ยวตัดไม้ทำไมอ่ะ อืม
ตั้งแต่เขาดังนี่เราต้องทำใจ
ใช่เราต้องทำใจแล้วดังแล้วอ่ะ อ่า ตัดไม้เท้านะครับจะให้ใครเอ่ยแดนแดน อ๋อให้พี่มิวเอง
เอาสองข้างป่ะ
เอาสองข้างเลย
สองข้างก็ได้
เดี๋ยวนี้ผู้รับเหมาซะละ
น้ำใจ
เป็นไงครับแม่ นี่มะกอกเกลื่อนเนี่ยแม่ เนี่ยมะกอกเกลื่อน กินได้นะ
เออ
ใช่ เริ่มเหนื่อยยังครับ
เหนื่อยแล้ว
ก็ เดินมาได้สักสักพักหนึ่งก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับผม เห็นภาพสวยๆตลอดวิดีโอที่ผ่านมาที่เคยชมเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะ ภาพมันสวยงามใช่ไหม
ใช่
แต่เบื้องหลังนี่เป็นไงครับเป็นขาว <laughs> เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยนะครับผม นี่ นี่ก็จะมากันหลายคนมากนะฮะตรงนู้นกลุ่มหนึ่งเลยนะครับผม นี่ครับเราก็ได้มาเจอกับเห็ดชนิดนี้นะฮะเห็ดชนิดนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นเครื่องเล่นก็ได้นะครับผมนี่ผมจะสาธิตทำเป็นตัวอย่างนะครับผม
ของเล่นเลยใช่ไหม
ของเล่นครับของเล่นของเล่น
ไม่ใช่ของกินใช่ไหมพี่ เละหมดนะครับ ก็มีดอกเดียวนะครับผมสามารถเอาไปทานไม่ได้นะครับทุกคน
อืม
มันไม่พอสำหรับพ่อผมนะครับ มากันเป็นแก๊งเลยนะครับทุกคน
ครับ ป่าที่นี่ในช่วงเห็ดขึ้นเนี่ยก็จะเป็น เห็ดปวกนะฮะเห็ดอย่างอื่นก็จะเป็นเห็ดละโงกนะฮะ นะ อยู่บ้านก็ดีอยู่แล้ว <laughs> รักษาสุขภาพซะงั้น
ไม่ลองไม่รู้
กระเป๋าหน้าปะมาแบกไหมผม
อืม อืม
เอาแล้วตัวไม่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดิดแบกให้ครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวสลับแบกกัน
ไม่ไม่ไม่แบกแม่ด้วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวกระเป๋าผมแบกเอง <laughs> อะไร
คืออันนี้ปะ
โอเครู้เรื่อง นี่ผู้ชายคนนี้ใจงามมากมากเลยนะครับ แบกให้ผมมั้งเนี่ย <laughs> นี่ครับสัมภาระเวลา เราเข้าป่าแต่ละครั้งเนี่ยนี่ครับก็จะมี เอ่อห้อยตามข้างหลังบ้างข้างๆบ้าง
ในกระเป๋ามันใส่มันใส่ไม่ได้เลยมันเป็น
และในกระเป๋านี่มีแต่น้ำนะครับผม นี่
ยัดให้เต็มที่นะ
ยัด ยัดแล้วยัดอีกครับ ยัดจนเนี่ยจะเอ่อซิปเนี่ยจะแตกแล้วนะครับผมอีกหน่อยหนึ่งก็แตกแล้ว
ที่มันเสียแล้ว
<laughs> อืมบวกกับมีดเนี่ยหนักเป็นโลเลยนะนี่
จะพักก่อนไหมแม่จะพักก่อนไหม
มีดมีดผมมันหนาไง
โอเคแม่ค่อยๆเดินนะครับ
ไปเลย
มาเดี๋ยวให้เต้ช่วย ช่วยแบกไม้เท้า
ว้าว
<laughs>
ว้าว
จะพักก่อนไหมอ่ะ ถ้าพักก็บอกนะ
ไปเดินไป
เฮ้ยดิดกระเป๋าลูกด้วยไงช่วยแบกหน่อยเลย <laughs> ดิดบอกพูดอะไรไม่ออกแล้ว หาเฮ็ด เดี๋ยวแล้วบอกด้วยนะ
ขนมดีกว่า
อันนี้เนี่ยเราก็ได้ขึ้นมาถึงยังยอดเขาแล้วนะครับเราก็เลือกมุมต่างๆที่เราจะนั่งพักนะฮะนี่มุมของคุณแม่ก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็พี่มุก เป็นไงครับตรงนี้นั่งสบายไหม
สบายค่ะ
สบายมากเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ เด็ด เด็ดไม่หันนะไม่เป็นไรครับเด็ดไม่คุยกับเราเนี่ยคุยกับพี่หนุ่มดีกว่า
เขาไม่คุยกับเราแล้ว ตั้งแต่เขาเปลี่ยนทรงผมเขาไม่คุยกับใครเลย
ตั้งแต่มีความหล่อเข้ามาในตัวนี้คือไม่คุยกับใครเลยนะ
เป็นหนุ่มเกาหลีเกาเหลาหมดแล้ว
หนุ่มเกาเหลาเนี่ยครับผมดูอยากโอ้โห เดี๋ยวนี้คุยกับคนหล่อไม่ได้ละลูกสั้น
ใช่ไหม
มันหวาน
ถ้า ถ้าลูกสุกเนี่ยรสชาติของมันจะออกแบบหวานๆหน่อยนะฮะนี่ นี่ลูกสั้น สัตว์ประเภทอะไรที่กินมากที่สุดนะ
ก็มีแก้งครับผม
อืม อืมหอมกลิ่นมันหอมเนี่ย
มีแก้ง
แกงกินได้แล้ว
ออกเหลืองๆแบบนี้นะ
ถ้ามันสุกแล้วมันจะหวาน
ใช่
เต็มเลยนะตรงเนี้ย
อืม
นี่ไงต้นมันนะ
อ๋อ
ในต้นใบใหญ่อะ
ใช่ใช่นี่นี่นี่ใบใหญ่นี่ ตอนนี้เนี่ยผมได้มาเจอกับยางของไม้นะครับซึ่งมันจะขึ้นตามไม้ที่ อยู่ในป่าเต็งรังนะฮะนี่ครับก็กำลังขึ้นฮะยังไม่ได้ขึ้นเกาะตัวกันเยอะนะครับผมถ้ามันเกาะตัวกันเยอะเนี่ยมันก็สามารถที่จะ หักออกมาแล้วก็เราเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงก็ได้นะครับผม อ่าก็เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็ก่อไฟลำบากมันก็สามารถใช้เป็นวิธีนี้ได้นะครับพี่ๆครับผม
อืม เนี่ยสุดแล้วไม่ชันแล้วต่อไปก็เดินตามเยาะเดินเขาแล้ว
โยโย่โยโย่
น่าจะพักกันตลอดทางอ่ะ
ทางเรียบอย่างไรเต้
ทางเรียบแล้ว
ทางเรียบแล้วโอเค
มันไม่ไกลตรงเนี้ย
หาก่อนหาก่อน
ก็นี่ให้เราเป็นยมมาเรามีอุดมานะอุดมาด้วย
และพอเดินมาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมนี่ครับที่ผมอธิบายไว้เมื่อตอนเอ่อระหว่างทางนะผ่านมาอีกสักพักผมก็ได้เจอกับ ยางของต้นไม้นะครับผมนี่เลย ยางนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอามาทำเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับผมนะจะเป็นยางที่เกิดตามธรรมชาติของมันนะครับผมมันก็จะค่อยๆไหลลงมานะฮะเกาะตัวกันไป ไหลลงมานี่ครับก็สวยมากๆเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันนะที่ยาวได้ขนาดนี้นะครับผมแต่ที่ผมเคยเจอเนี่ยอาจจะเป็นก้อนเล็กๆนะครับผมแต่นี่มันยาวมากๆเลยก็น่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะฮะนี่ฮะ นี่ยาวมาก อ่ะโอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเดินทางต่อกันอีกหน่อยหนึ่งก็น่าจะถึงแล้วนะครับผม ลมพัดมาค่อนข้างที่จะเย็นสบายเลยนะครับพี่ๆนะ เดินทางมาสักพักใหญ่ๆนะครับผมก็ได้มาเจอกับสิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับผมก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดมากๆนะครับตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอเลยเห็ดนะครับก็ขึ้นอยู่ตรงต้นไม้เลยนะครับผมนี่เลยครับ นะแล้วก็ฝังตัวอยู่ใน ต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมก็จะมีอยู่หลายดอกเหมือนกันพอสมควรนะฮะนี่ครับผม นี่ โอ้โหแปลกไหมครับพี่ๆครับ ก็มีความแปลกอย่างหนึ่งเนาะ อ่ะ อะไรที่ผมเจอแบบแปลกๆเนี่ยผมก็จะถ่ายพี่ได้ชมกันนะครับ โอเคไปต่อ
ดีมากเลยครับผม อาจารย์เชนจะไปดูตะกรวดนะทุกคน ตัวใหญ่มากทุกคน
ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เจออะไรบางอย่างนะเดี๋ยวผมจะซูมให้พี่ๆได้ชมนะ นี่เลย
นู่นเจอไหม ตัวใหญ่มาก
สองตัว สองตัวเลย สองตัวสองตัว ตะกรวดนะครับเป็นตะกรวดป่านะครับผม โห
ลงมาข้างล่างนู่นแล้วนะครับ ลงไปพักนู่นนะครับทุกคน
ตอนนี้เนี่ยพวกเราทั้งหลายคนเนี่ยก็มาหามุมเอานะครับผมว่าจะผูกเปลตรงไหนนะฮะจะกางไฟชิ้นนะฮะเพื่อที่จะกันในเรื่องของฝนที่จะตกลงมาโดยฉับพลันเราไม่รู้ตัวนะครับผมเนาะก็เลือกตามสถานที่ที่ว่าเราอยากจะเลือกเลยนะครับซึ่งพี่หนุ่มเนี่ยเลือกตรงไหนไม่รู้ตรงนี้เปลใครนะ
ผมนี่ อันนี้เปพี่มุกครับผม
เปลพี่มุกนะครับผมเลือกเอาไว้ จะเปลี่ยนเป็นสาวต้นนี้นะฮะสาวต้นนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องให้เจ้าของตัวเนี่ยมาทดสอบดูก่อนนะฮะพี่มุกอยู่ไหน นะพี่พี่มุกลองมาขึ้น ขึ้นรถทดสอบดูก่อนนะฮะ ถ้าล้มเนี่ยแสดงว่าต้นนี้ไม่แข็งแรงเอง
ต้นไม้ ต้นไม้ไม่ดี
<laughs> ต้นไม้ไม่ดีนะครับผม
ไม่เกี่ยวกับน้ำหนักใช่ไหม
อืม ไม่เกี่ยวน้ำหนัก
ไม่เกี่ยว
ชิบหายแล้ว
เออ
ได้
โอ้สบายเลยเนี่ย
อย่างนี้นะ
อืมสบายสบาย
ถ้าไม่ได้พี่มุกก็ต้องมาต้นนี้เนี่ยต้นใหญ่เลย
หรือว่าต้องตึงกว่านี้หรือเปล่า
เวลาพลิกตัวคือต้อง
หาน้องเคน
ครับ
ระวังใช่ไหม
น้องเคนดึงมาต้นนี้ได้ไหมพี่มุกอ่ะ
ได้ครับได้
เอ อเชือกจะถึงหรือเปล่า
ขึ้นถึงขึ้นถึง
ถึง
อ่าก็ลองดูครับถ้าเชือกถึงก็ดี
เนี่ยมาต้นนี้เลย แล้วของแม่ก็มาต้นนี้ต้นใหญ่
ได้ครับผม
เพราะของแม่เชือกยาวอยู่เลย
ครับ
เมื่อกี้มันต้องพับข้างบน
พูดจาน่าเกลียดมากเลยดิ
โดนไปคุยเลยเหรอ
นึกคือแบบแรก
บอกว่าไม่ต้องก่อไฟนี่มีหม้อเธอไม่
Sorry, I don't know.
อ๋อ I don't know ก็
I'm sorry, I don't know.
แต่อิ่มแล้วไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ
ครับผมถ้าไม่กินนี่ก็คงไม่ได้นะดูแล้วสภาพนี้
ต่อไปทำอะไรครับเต้เอาไม่ใช่ดิด
ปลุกเปลแล้วเพื่อน
ปลุกเปลแล้วครับผม
คนอื่นนะครับมีเมียก็ ใครไปนอนข้างล่างนู่นหรอ เออแยกค่ะมีไข่เกิด มาพักผ่อนหย่อนใจดีกว่า
โอเคเรียบร้อย
เกลียดแล้ว
ครับพวกอ่ามอเตอร์ไซค์เอนดูโรอะไรพวกนี้นะ อืม ข้างบนนี่นะทุกคนคือ
ตอนนี้ก็กางไฟชิดผูกเปลเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ได้ก่อกองไฟนะครับเป็นกองใหญ่เลยนะครับ ถ้ากองนี้เนี่ยนะติดดีๆเนี่ยค่อนข้างที่จะร้อนนะคง ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ได้เลยครับผมแต่ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ก่อนะครับอย่างน้อยๆก็ไล่ พวกลุงแมลงแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ฝั่งนี้
นอนพักก่อน
เรียบร้อยเลยครับนอนพักผ่อนก่อนเลยครับผมสักพักหนึ่งแล้วค่อยตื่นมาทำกับข้าวกันกินนะ ตรงนู้นเต้โอ้โหเต้นี่ช้ามากเลยแอบไปกินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ค่อย มากางไฟชิดแล้วก็จะนอนอยู่ตรงนี้คนเดียวนะครับแอบนอนอยู่คนเดียว อืม นี่จะ บอกถึงวิธีกางไฟชิดคนเดียวนะครับนี่ เต้เนี่ยกางได้สบายเลยนะ
เว้ย
โอ้ย โอ้โห อุตส่าห์จะชมสักหน่อย
ไม่สีอะไรมา
เออ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่เราไม่อยากโป๊ะแตกไปกว่านี้ละไม่ถ่ายละ
โอ้มันขาดก็ได้มั้ง
ไม่ครับ
ไม่ที่ที่ในข่าวมาปั๊บนะ
ผมพูดเองที่ไหนหรอ
พูด
ผมไม่เคยพูดอะ
ก็บอกจ้าทำเป็น
นี่นะ ต่ออยู่
แม่เต็มที่เลยนะ
โอ้โหแบบ วัยรุ่นมากเลยอะ
ไม่ได้หาอะไร
มีมีมีพี่สาวเหรอ
อ๋อมันตั้งใจ
ใช่ เนื้อเป็ดเนื้อเป็ด
เนี่ย
หอมมันนี้เอ้ยกระเทียม
น้ำมาใส่เนี่ยหมด
อืม
ใส่น้ำเพิ่มเนี่ย
ในระหว่างที่เรากำลังทำกับข้าวนะครับผมก็มีพายุเข้านะครับมาด้วยลมแล้วก็มาด้วยฝนด้วยนะฮะ
กล้ามได้ป่าวะ
ตอนนี้เนี่ยเราก็กลัวว่า
อืมต้องมีเชือก
เอ่อไฟของเราเนี่ยจะดับด้วยนะครับผมแล้วก็มีเนื้อไก่แล้วก็เอ่อเนื้อหมูตอนนี้เราก็กำลังหุงข้าวด้วยนะครับก็กลัวว่า
ไฟเราไม่ดับนะครับ
ไฟเนี่ยมันจะดับก็ต้องเอาผ้ายางผืนใหม่มากางนะครับผมไม่งั้นเนี่ยเราก็คงจะไม่ได้กินข้าวกันนะครับผมเราเนี่ยก็จะกางไฟชิดเพิ่มอีกหนึ่งผืนนะครับผม
ด่วนนุ่น
กลางแล้วเดี๋ยวฝนหยุดแล้วไม่กลางเดี๋ยวก็นั่นเทลงมาใหญ่ทีนี้
ขยายพี่เนาะ
อ้าวเต้จัดแล้วเหรอเต้
แต่เราหิวมากเลย
โอเค
ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวแล้ววันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินข้าวเลยนี่คือข้าวเช้าผมตอน
ไม่ว่าแล้วนะ ใช่
สี่โมงเย็นนะฮะ
มาโอเคเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่านะครับก็จะมีเมนูย่างแล้วก็เมนูต้มแซ่บนะครับผมแล้วก็อะไรนะ
เอ่อต้มยำ
ต้มจืด ต้มยำนะครับ
ใช่
มาพี่ชาย
มาเช้าพี่
โอ้โหไอ้คามีเบหม้อไม่ต้องหวน
โอ้โห มี
โอ้โหอร่อยจิ๊บลี่เลย
มีเป็นหม้อ หม้อนี้อร่อยที่สุดแล้วใช่ไหม
อร่อยพี่ อร่อยครับพี่ครับ
นี่ครับเราก็มากินข้าวท่ามกลางบรรยากาศที่แบบล้อมรอบไปด้วย
มีพี่นุ่มใช่ไหม
ต้นไม้นะครับผมแล้วก็เห็น วิวรอบๆเลยนะครับพี่
ไก่เบี้ยมั้ง
นี่ของพวกเรานะครับ
เออขอไปดูลืมว่าเปล่าหรอกหรือว่า
หิวข้าวจน
ถึงไก่ใช่ไหม
เอ้ยหนัก
ข้างในไก่
ไม่หิวข้าวจนตาลายหมดแล้วเนี่ย
ทุกคนจะพามาดู
ไก่
ชอบไปเนี่ยเก็บไว้ที่หลัง
กับข้าวนะครับผม อืม
ก็ข้างในไก่ก็ยัง
กินกันแบบธรรมชาติเลยนะครับผม
ไก่นี่เราค่อยกินตอนนั้นก็ได้
ใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
เออยังไม่กินตอนนี้เหรอ
ตอน เย็นๆเนาะกินเย็นๆไงพี่
มาพี่นุ่มมา
แล้วพี่กินก็พี่ก็เอาเลย
กับข้าวมีหลากหลายเมนูนะครับวันนี้พี่เต้ทำกับข้าวนะ
อ๋อ
หลังจากเราพักในช่วงเย็นหลังจากที่ว่าทำข้าวเสร็จนะครับผมเราก็ได้มายังริมหน้าผาเพื่อที่จะชมภาพบรรยากาศนะฮะแล้วก็แวะเข้ามาถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่แหละครับผมจะให้ดูภาพบรรยากาศนะฮะค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับผม ทางนี้จะเป็นทิศตะวันออกนะฮะแล้วก็ด้านนี้เนี่ยจะเป็นทิศตะวันตกลมแรงมากเลย เห็นไหมว่าฝนตกลงมาลมพัดแรงมากเลยโอ้ ลมแรงมากกลับกันดีกว่านะครับผม ไปไปไป และในตอนนี้เนี่ยเราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะครับผมหลังจากทานข้าวเสร็จนะฮะเราก็ประจำอยู่ที่พักของแต่ละคนนะฮะ วันนี้เนี่ย ลมเนี่ยก็พัดมาแรงมากๆเลยนะครับข้างบนนี้นะครับผมเพียงแต่ว่ามันก็มีฝน ตกลงมาเป็นระยะระยะนะครับผมแต่ก็พอผ่านไปเนี่ยท้องฟ้าก็เปิดนะครับผมเพราะว่าลมมันแรง
ว่าจะในเจ๊บอกอ่ะ
นี่แหละครับผมมุมของ
เนี่ยคุยเล่นเลยนะ
แต่ละคนก็ตามอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนู่นแล้วก็ตรงนู้นเลยนะฮะ
เร็ว
นี่
อ่า
อ่า
กินข้าวอร่อยมากเลย
ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะดีนะครับผมกินข้าวเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆเลยใช่ไหม
อร่อยจนไม่อยากจะรู้เลยจะได้
อืมตอนนี้พออิ่มแล้วก็ง่วงนอนละ
ยายหลับโอ้โห
เอออยากหลับอย่างเดียวโอเค ก็ตัวผมเองก็ง่วงนอนด้วยเหมือนกันนะฮะหลังจากเราเดินทางขึ้นมานะครับปีนเขาขึ้นมาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควร ก็รีบทำกับข้าวกันแล้วกินข้าวกันเสร็จแล้วก็เราจะพักกันแล้วนะครับไว้เจอกันในตอนกลางคืนนะครับผมจะอัปเดตภาพบรรยากาศตอนกลางคืนอีกทีหนึ่งนะครับผม บรรยากาศตอนนี้เนี่ยลมพัดมาแล้วก็บวกกับฝนเนี่ยตกลงมาแบบปล่อยๆไม่ได้ตกหนักนะครับผมแต่จะหนักก็เป็นลมนะครับผม ก็มาผิงไฟนะครับบรรยากาศเริ่มเย็นกันแล้ว
มาวันนี้
อ่ะผมชงให้เรียบร้อยแล้ว
แสงไฟเธอ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่แก้วธรรมชาตินะผมมาจากกระบอกไม้ไผ่นะครับทุกคนนะ
ผม
เราดื่มกาแฟเนี่ยทำให้เพื่อเราไม่นอนหลับวายนะครับทุกคนนี่แล้ว
ทำให้เรานอนหลับไว ดื่มกาแฟแล้วทำให้เรานอนหลับดี
อ๋อ เป็น
วันไหนที่เราไม่ได้ดื่ม
ภาษาไทยภาษาไทยที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่นะ
หวานมาก
หวานมากๆเลยแล้วก็ผิงไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับลมก็พัดมาแรงๆนะ สวัสดียามเช้านะครับผม ก็เช้าวันนี้เนี่ย ทุกคนเนี่ยตื่นกันเช้ามากๆเลยนะครับผม ก็มี คุณแม่ เอฟ ซี และคุณพี่ เอฟ ซี ทั้งหลายเนี่ยก็ไปชมภาพบรรยากาศทางด้านนู้นเลยนะครับผม โอ้โหบรรยากาศหนาวเหรอถึงก่อไฟได้ขนาดเนี้ย
ครับหนาว
หนาวมากเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดิดเนี่ยเป็นคนตื่นคนแรกเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยทุกคนเลยนะ
น้องน้อง
ดิดเป็นคนขยันนะฮะ
น้องน้องดิดนี่อยากจีบน้องบีนะไม่กล้าจีบ
โอ้ใช่เหรอ
เขาบอกว่าพี่หนุ่มมาห่วงหลานเขาบอก
เออพี่หนุ่มก็ชอบห่วงหลานนะต้องดูแลอย่างดีนะ เมื่อคืนได้ดูแลอย่างดีไหมครับ
ดูแล
ก็ดีไม่ดีเนี่ยตื่นมาแต่เช้าเราก็นั่ง
แต่ที่รู้ๆอ่ะพี่โกหกแล้วนั่นแหละ
<laughs>
อะไรวะบอกว่านอนกันหลานยิงเงินนอนฝั่งนู้น หรือว่าอยากให้พาไปดูที่นอน
โดนขึ้นมาเล่ อ่าติดตลกซะงั้น
เราก็โกหกคนไม่เป็นด้วยอ่ะ อาจารย์
ครับ
เราก็โกหกคนไม่เป็นด้วยอ่ะ
โอเครู้เรื่องเออรีบ ครับ อ้าวพี่ชามาแล้วนะครับนี่สวัสดียามเช้าครับ
สวัสดีเช้าครับ
อ่าพี่ชาไปชมภาพบรรยากาศเป็นไงมั่ง
โอ้สบายเลย
หมอกลงกี่เม็ด
ไม่มีสักเม็ดเลยนะเนี่ยมีแต่ฝนจะลงเม็ดนี่แหละ
โอเค
บอกให้พี่พี่เดี๋ยวฝนจะลง
ไม่มีเม็ดเลยฝนจะลงเม็ดแล้วเนี่ย
อ่า ส่วนเต้นี่ยังไม่ตื่นนะครับเต้เมื่อคืนเนี่ย
จากคาราโอเกะหน้ามันหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ยขอดื่มกาแฟในยามเช้านี้ก่อนนะครับผม ก็ดื่มกาแฟเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปดูภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับตรงริมหน้าผานะครับ ก็ตรงริมหน้าผาเนี่ย มัน ค่อนข้างที่จะวิวสวยกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ก็ มี แม่แล้วก็ พี เอฟ ซี เนี่ยแล้วก็ น้องแทนนะครับผมแล้วก็ไป ชมภาพบรรยากาศนะครับนี่เลยครับผม นี่ ตอนนี้พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะสูงนะฮะแต่ว่ามันบดบังไปด้วยก้อนเมฆนะครับมันก็เลยไม่ค่อยสว่าง เท่าไหร่นะครับสำหรับในเช้าวันนี้นะครับผม ทำไมต้องมีจริงๆด้วยทำไมต้องเน้นว่าจริงด้วย เป็นไงบ้างพี่มุกบรรยากาศดีไหม
ดีค่ะ
ดีนะครับผม
จิบกาแฟไปด้วย
โอ้โหจิบกาแฟยามเช้าเนี่ย
นั่งรอพระอาทิตย์
เช้าอ่ะ
นั่งรอพระอาทิตย์
นั่งรอพระอาทิตย์อยู่
อ่ะแล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นนะ
ก็น่าจะช่วง
ผิด ผิดหวังทั้งหมอกผิดหวังทั้งพระอาทิตย์เลยงาน
อืม เมื่อคืนก็รอพระจันทร์ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่
ขึ้นไหม
ไม่
นั่งรอตรงนี้พระจันทร์ไปตรงนู้น
อ่า ช่วงหาไม่เจอแล้วนะช่วงนี้นะต้องทำยังไงถึงจะได้เจอนะครับ
เออต้องทำไงดีอ่ะ
อืม
สงสัยจะต้องได้มาอีก
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเมื่อคืนฝันดีไหม <laughs> ไม่พูดไม่จาสักแอะ มันเป็นอะไรอ่ะ
เขินกอง
อ๋อเขินกล้อง
ใช่
ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมบางคนไม่ค่อยออกกล้องก็เลย นะเขินนะยิ้มยิ้มอย่างเดียว อ่ะอย่างน้อยก็ยิ้มให้ก็พอแล้วใช่ไหมแม่
ใช่
พี่หนุ่มใจเย็นนะพี่หนุ่ม เราให้อภัยละ อย่าไปคิดสั้นเด้อ
ผาผามุมน่าดู
โอ้โหเรียว
พี่หนุ่มเนี่ยเป็นช่างภาพที่ดีมากๆเลยนะครับผม ช่างภาพที่ดีต้องไปตรงนู้นนะฮะ
โอ้โห
ก็ไปยืน รับบรรยากาศชมวิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องเตรียมตัว เก็บข้าวของนะฮะนะต่างๆ ที่เรา กางไว้เมื่อวานนะครับผมแล้วก็ จะเดินทางกลับบ้านนะฮะ ในสำหรับ อี พี นี้เนี่ยก็คงจะต้องจบเพียงเท่านี้นะครับต้องขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะฮะที่รับชมมาถึง ท้ายนี้นะครับผมอย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะ ได้มีการแจ้งเตือนให้พี่ได้ชมกันนะ เพราะว่าพี่ๆหลายคนบอกว่าไม่ค่อยจะได้เห็นผมนะฮะอาจเป็นเพราะว่ามันไม่ได้กดกระดิ่งมันก็เลยไม่มีการแจ้งเตือนนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเนี่ยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใน อี พี หน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
อย่าตัดนะอย่าตัดนะช่วงเนี้ย
Action.